ผู้ป่วยในระดับ ควบคุมระดับน้ำตาลไม่ได้นะครับของอำเภอโพนทรายนี้จะอยู่ในเกณฑ์ในระดับที่ต่ำนะครับ แล้วก็ได้ร่วมกันปรึกษาหารือนะครับในระหว่างของครับโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งเราทำ ทั้งครับแต่ผมเก็บข้อมูลในส่วนของตำบลท่าหาดยาวของเรานะครับ ซึ่งการเก็บข้อมูลนี้ก็จะดูจาก ฮีโมโกลบิน A1C ตลอด 3 ปีย้อนหลังนี้เราจะไม่ผ่านนะครับ แล้วก็ ปีนี้เราปี 62 เราก็เลยมาวางแผนที่จะ จัดการกับฮีโมโกลบิน A1C ว่าทำไมเราจะได้ผ่านนะครับ ซึ่งกลุ่มเป้าหมายของตำบลท่าหาดยาวมีทั้งหมดที่ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ มีทั้งหมด 111 คน นะครับ เราก็เอากลุ่มนี้นะครับมาจัดกิจกรรมนะครับ โดยใช้ กระบวนการเสริมสร้างพลังอำนาจนะครับ โดย ให้ผู้ป่วยนี้ในการค้นหา สะท้อนระดับน้ำตาลที่แท้จริงนะครับ แล้วก็ ให้มีส่วนร่วมนะครับ โดยใช้รูปแบบการมีส่วนร่วมของชุมชน โดยการวิเคราะห์สถานการณ์ที่แท้จริง แล้วก็คืนข้อมูลไปนะครับ ถ้าระดับน้ำตาลไม่ดีมีผลอย่างไรบ้างนะครับ 1 2 3 4 5 เพื่อให้เขามีความตระหนัก แล้วก็รับรู้ความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นกับเขานะครับ ในอนาคต หลังจากนั้นเราก็ใช้รูปแบบกระบวนการเริ่มจาก พบปัญหานะครับ ให้เขารับรู้ปัญหา หลังจากนั้นเราก็สร้างการมีส่วนร่วมโดยการ จัดทีมสุขภาพกระบวนการในการอบรมนะครับ ก็จะมีทีมสหสาขาวิชาชีพนะครับ ลงทุกรพสตนะครับ ก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับด้านอาหารนะครับ โดยโภชนาการนะครับ แล้วก็ด้านออกกำลังกายให้เขาไปควบคุม แล้วก็เพิ่มเติมเกี่ยวกับสมุนไพรนะครับ ในการลด ระดับน้ำตาล ให้ควบคุมทดลองภายใน 3 เดือนเสร็จแล้วนะครับ เราก็ได้ติดตามผลโดยการเจาะฮีโมโกลบิน A1C เมื่อเขามีความพร้อมแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็คือ 111 คนนะครับ มารับการเจาะทั้งหมดนะครับ 81 คนนะครับ แต่เข้าร่วมโครงการของเราทั้งหมดนี่ 93 คน นะครับ ก็คือ ไปกรุงเทพหรือว่าไม่อยู่ หรือว่าไปทำงานต่างถิ่นนี้ประมาณ 10 กว่าท่านนะครับ ที่เราติดตามไม่ได้นะครับ ก็เลยลอสในการเจาะไปนะครับ แต่ว่าเราเจาะได้ทั้งหมดนี่ก็คือ 93 คนนะครับ ผลปรากฏว่าระดับน้ำตาลของผู้ป่วยนี้มีในระดับ มีเฮโมโกลบินในระดับที่พอใจนะครับ ก็คือเกิน40%ตามเกณฑ์ของกระทรวงกำหนดนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะในส่วนการนำเสนอของตำบลท่าหาดยาวเราคงมีแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ คง ครบ ทั้งสองแห่งในการนำเสนอนะครับ ก็คือพลดวนเป้าหมายปี 63 ท่าหาดยาวเป็น React นะครับ โอกาสนี้ก็เพื่อกระชับเวลาอยากจะท่านประธานได้ชี้แจงวัตถุประสงค์แนวทางการประเมินผลเชิญครับ
ครับ ครับก็ ขอบคุณครับ เรียนท่านสมาชิกสภาจังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับท่านอาจารย์ประไพศรีสัจจาครับ ท่าน ปลัดอำเภอท่านผู้แทน ปลัดอำเภอแทนผู้แทนท่านนายอำเภอโพนทรายครับ ท่านกำนันตำบลศรีสว่างท่านประธานสภาอบต.ศรีสว่างนะครับท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนพลดวนสาวเอครับ ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลโพนทรายครับอาจารย์นิสิตบุญรันนะครับท่าน สมพงษ์สุขขันธ์นะครับท่านสาธารณสุขอำเภอ โพนทรายครับผอ.รพ.สต.ทุกแห่งนะครับแล้วก็ ผู้เข้าร่วมประชุมในการประเมินรพ.สต.ของอำเภอโพนทรายที่เคารพทุกท่านครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านครับที่ได้ให้เกียรติกับคณะกรรมการ ในการมาตรวจประเมิน เกณฑ์รพ.สต.ติดดาวของอำเภอโพนทรายในวันนี้นะครับ ผมขออนุญาตแนะนำคณะกรรมการที่มาร่วมตรวจประเมินในวันนี้นะครับ ผม บุญเลิศเปี่ยมศักดิ์ครับ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับได้รับมอบหมาย จากท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะครับให้นำคณะกรรมการ ที่ท่านได้แต่งตั้งขึ้นนะครับเพื่อ ปฏิบัติภารกิจในการตรวจประเมินรพ.สต.ติดดาวซึ่งเป็นนโยบายของกระทรวงและนโยบายของจังหวัดนะครับขออนุญาตแนะนำคณะกรรมการที่ ร่วมตรวจประเมินในวันนี้ครับ ท่านแรกครับอาจารย์คณิษฐานาสุขครับท่านเป็นนักวิชาการ ที่กลุ่มงานประกันสุขภาพนะครับ ท่านต่อไปครับอาจารย์จุไรรัตน์กลางคามครับ พยาบาลวิชาชีพจากกลุ่มงานพัฒนาคุณภาพและรูปแบบบริการครับท่านถัดไปครับอาจารย์ปทุมทิพย์สุขมาศครับ พยาบาลวิชาชีพจากกลุ่มงานพัฒนาคุณภาพและรูปแบบบริการครับ ถัดไปครับอาจารย์บุษบาบัวผันครับ พยาบาลวิชาชีพจากกลุ่มงานประกันสุขภาพนะครับ ถัดไปครับเภสัชกรขวัญสุดาโพพิธางกูลครับ จากกลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคด้านสาธารณสุขครับถัดไปครับเภสัชกร
ธัญธร
ครับเภสัชกรธัญธรวิชัยวงศ์ครับจากกลุ่มงาน คุ้มครองผู้บริโภคเช่นเดียวกันนะครับถัดไปครับอาจารย์สุจิตราปัญญาดิลกครับนักวิชาการจากกลุ่มงาน พัฒนายุทธศาสตร์สาธารณสุขครับถัดไปครับอาจารย์พงศรพามวงศ์นักวิชาการสาธารณสุขจาก กลุ่มงานสาธารณสุขมูลฐานและ ระบบบริการปฐมภูมิครับ ครับก็ดังที่ผมนำเรียนนะครับว่า ในการประเมินรพสตติดดาวนั้นนะครับเป็นนโยบายของ กระทรวงสาธารณสุขนะครับที่นำ เกณฑ์คุณภาพนี้นะครับมาใช้เป็นแนวทางให้ หน่วยบริการปฐมภูมิของกระทรวงสาธารณสุขที่อยู่ในระดับของชุมชนคือรพสตนั้นนะครับ เป็นแนวทางในการพัฒนานะครับซึ่งก็เริ่มมาตั้งแต่ ปี 2560 ดังที่ท่านสาธารณสุขอำเภอได้นำเรียนนะครับ ในภาพของการพัฒนาของจังหวัดร้อยเอ็ดนั้นนะครับก็ได้ดำเนินการ ส่งเสริมณขณะที่ส่งเสริมก็มีการประเมินนะครับ ประเมินตามเกณฑ์คุณภาพของเกณฑ์ที่เป็นเกณฑ์กลางนะครับ ก็ จังหวัดร้อยเอ็ดของเรานะครับก็มีความก้าวหน้าของการพัฒนาแล้วก็ผ่านเกณฑ์การประเมินมาโดยลำดับนะครับ ในเป้าหมายของกระทรวงนั้นนะครับวางเป้าหมายไว้ปี 2564 ทุกแห่งจะต้องผ่านเกณฑ์การประเมินนะครับแต่ว่าจังหวัดร้อยเอ็ดของเรานะครับก็ได้ดำเนินการมา ถึงณปี 2563 เราเหลือเป้าหมายของณปีนี้นะครับเหลือเท่าไหร่นะครับท่าน ปี
8 แห่ง
63 เหลือ 8 แห่งทั้ง
18 แห่ง
18 แห่งทั้งจังหวัด รพสต บ้านโพนดวนนะครับเป็นแห่งสุดท้ายนะครับของปี 2563 คณะกรรมการได้ออกประเมิน 19 อำเภอแล้วครับ อำเภอโพนทรายเป็นอำเภอสุดท้ายของปีนี้นะครับ แล้วก็เป็นรพสตแห่งสุดท้ายของจังหวัดนะครับ ที่จะเข้ารับการประเมิน ถ้าผ่าน ก็จะแปลความหมายว่าจังหวัดร้อยเอ็ดของเรามีรพสตผ่านเกณฑ์รพสต 100% นะครับณวันนี้นะครับแต่ว่าถ้าไม่ผ่านก็แปลว่าอาจจะมีหนึ่งแห่งที่ไม่ผ่าน สองทางครับสองทาง ครับ
ตกใจ
ก็นำเรียนเพิ่มเติมดังนี้นะครับผมคิดว่าจากภาพที่ ท่านผอ.รพสตทั้งสองแห่งนะครับทั้งท่านพรชัยนะครับพสตบ้านพลดวนแล้วก็ท่านผอ.รพสตท่าหาดยาวนะครับบ้านดอนสัมพันธ์นำเสนอนั้นนะครับ ผมคิดว่าทั้งบุคลากรสาธารณสุขแล้วก็ท่าน ภาคีเครือข่ายนะครับท่านผู้นำ ในส่วนของการปกครองส่วนท้องที่ท้องถิ่นนะครับรวมทั้ง ผู้เข้าร่วมประชุมก็คงเห็นเกณฑ์เห็นกรอบของการ พัฒนาและก็การประเมินนะครับ โดยสรุปแล้วนะครับเกณฑ์คุณภาพนั้นนะครับประกอบด้วย5หมวดตามที่ได้รับฟัง นำเสนอไปนะครับ ผมเรียนเพิ่มเติมดังนี้ครับถ้ามองโดยภาพสรุปนะครับ เกณฑ์นั้นนะครับจะ ให้ความสำคัญในการจัดบริการของหน่วยบริการปฐมภูมิ ที่ให้ มีคุณภาพและมาตรฐานใน2มิติครับ มิติที่1คือมิติการบริหารจัดการองค์กรนะครับ การบริหารจัดการองค์กรก็จะว่าด้วยเรื่องของการตั้งแต่เรื่องของการวางแผนการบริหารทรัพยากรนะครับคนเงินของนะครับการวางแผนการทำงานนะครับ การ จัดบริการนะครับไม่ว่าจะเป็นการรักษาพยาบาลการป้องกันส่งเสริมสุขภาพการคุ้มครองผู้บริโภคเหล่านี้นะครับ ก็ต้องเป็นไปตามเกณฑ์คุณภาพและมาตรฐานนะครับอันนี้มิติที่1ในการบริหารจัดการในภายในองค์กรครับ มิติที่2นะครับของเกณฑ์ก็คือเรื่องของมิติของการพัฒนาระบบสุขภาพ ร่วมกับท่านผู้นำชุมชนนะครับโดยมีเป้าหมายปลายทางก็คือ ทำให้ระบบ สุขภาพของชุมชนมีความเข้มแข็ง นะครับ ระบบสุขภาพของชุมชนมีความเข้มแข็งนั้นนะครับ เป็นบทบาทของท่านผู้นำชุมชน เป็นบทบาทของชาวบ้าน ทุกคนที่อยู่ในชุมชนที่จะลุกขึ้นมา เป็นเจ้าของในการจัดระบบสุขภาพของตนเอง จนเป็นระบบที่สามารถพึ่งพาตนเองได้ จนเป็นระบบที่สามารถที่จะดูแล สุขภาพของทั้งตนเองและพี่น้องในชุมชนได้อย่างมีคุณภาพนะครับ เกณฑ์นี้นะครับจะเกณฑ์รพสต.ติดดาวจะอยู่ในหมวดที่2ที่ทาง ท่านผอ.ทั้งสองท่านได้นำเสนอเรื่องของการ ประสานงานเรื่องของการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ตัวที่จะเป็น จุดเชื่อมระหว่าง หน่วยของรพสต.กับชุมชนก็คือปัญหาสุขภาพของพื้นที่นะซึ่งมี 4-5 ปัญหาแล้วก็มีการเชื่อมโยงกับ เป้าหมายของการพัฒนาของพสอ.นะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้ มองให้เกิดการจัดการที่มีความเข้มแข็ง ทั้ง จุดหมายปลายทางหรือจุดที่เป็นจุดสำเร็จของการบริหาร ชุมชนเข้มแข็งนั้นนะครับก็คือ ทำอย่างไรที่จะทำให้ชาวบ้าน นะครับได้เข้ามามีส่วนร่วมกับท่านผู้นำชุมชน ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องขึ้นมาเพื่อวิเคราะห์ปัญหา ความทุกข์ยากของตนเอง แล้วเอาปัญหาและความทุกข์ยากของหมู่บ้านนั้นของชุมชนนั้นนะครับมาวางแผนในการพัฒนา ดำเนินการพัฒนาแล้วก็ประเมินผลแล้วก็มีการ พัฒนาที่เป็นวงจรเป็นวงรอบดังนี้นะ ซึ่งผมคิดว่า ถ้าเราทบทวนนะครับว่า สุขภาพของชุมชนเข้มแข็งนั้น มีความหมายเดียวกันกับคำว่าชุมชนเข้มแข็งนะครับที่กระทรวงมหาดไทยใช้เป็น แนวทางการดำเนินงานนะครับ ทั้ง หมู่บ้านอยู่เย็นเป็นสุขหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงเหล่านี้นะครับ ทำอย่างไรก็ได้ครับ ภายใต้ชื่ออย่างไรก็ได้นะครับ เนื่องจากว่าระบบสุขภาพเป็นระบบขององค์รวม คือตราบใดที่ คนแข็งแรงแต่ว่า อยู่ในชุมชนที่มี ทะเลาะเบาะแว้งเหล่านี้นะครับ อยู่ในชุมชนที่สิ่ง